สวัสดีครับ วันนี้มา <coughs> พบกับเราอีกแล้วนะครับ Rootstree Garden วันนี้มาแนะนำไม้อีกตัวที่จะไม่พูดถึงก็ไม่ได้นะครับ เป็น Syngonium Pink Splash นะครับ ดูลวดลายเขานะครับ เขาก็จะ เป็นด่างกระจายสัดๆเขียวกับชมพูนะครับแล้วจะมีอีกตัวหนึ่งที่แพงนะครับ ถ้าติดขาวมาเขาจะเป็น tricolor นะครับ อันนี้เป็นร่างหนึ่งนะครับ ถ้าเขาได้เกาะเสาแล้วก็เจริญเติบโตได้ดีเขาก็จะกลายร่างนะครับ เป็นร่างอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่เป็นร่างสองนะครับ ก็ลักษณะใบก็เข้าไปดูใกล้ๆเลยนะครับ ก็ แต่ด่างตัวนี้จะลักษณะไม่เป็นขอบเลยนะครับ เขาจะด่างเป็นลักษณะไม่เหมือนกับต้นนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมยกให้ดู ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ก็ Pink Splash เหมือนกัน อันนี้ผมก็ไม่รู้รายละเอียดนะครับ เดี๋ยวถ้าผมรู้แล้วผมมาชี้แจงอีกทีนะครับ นี่ครับ ยิ่งเขาเติบโตเขาจะกลายร่างไป เรื่อยๆนะครับ มีร่างอื่นเนี่ยครับ ร่าง3ที่ผมเห็นเยอะสุดก็น่าจะเป็นร่าง5ร่าง7นะครับ ก็ นานพอสมควรใช้เวลาการเลี้ยงดูหลายปีพอสมควรนะครับ ถึงจะได้ร่าง ที่แบบ เต็มแบบนั้น อันนี้ผมก็เลี้ยงมาประมาณ4 เดือนได้ครับ ก็เจริญเติบโต พอสมควรไม่ไวมากไม่ช้ามากนะครับ ผมเลี้ยงในแดดรำไรนะครับ ก็ให้เขาเกาะผนังขึ้นไปนะครับ นี่เป็นอีกตัวก็เป็น นี่ครับ เห็นไหมครับว่าลักษณะลายเขาจะไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้เขาจะดูแบบ เป็นปื้อๆแต่อันนั้นเขาจะดูก่อนเป็น กระดูกเส้นๆครับฝากไว้ด้วยครับกับ Syngonium Pink Splash นะครับ มีหลายตัวให้น่าเก็บนะครับ syngonium น่าสนใจมากนะครับ ลองไปหาดูหาติดตามศึกษาดูได้ครับ ก็วันนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ